สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลโมนะคะ อยู่ที่สมพงษ์ยนตการกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาปล่อยรถนะคะ กระบะซิ่งสี่ประตูสีขาวนะคะ แล้วก็วันนี้ลูกค้าเดินทางมาไกลมากๆเลยค่ะ เดินทางมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร เดินทางมารับรถกับทางเต็นท์สมพงษ์ของเราเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพาไปพบกับลูกค้ากันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็อยู่กับพี่สมัครเนาะ อันนี้เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ มารับรถกับเต็นท์สมพงษ์อ่าวันนี้มารับรถอ่าอีซูซู ดีแม็กซ์ สี่ประตูสีขาวเนาะรถสวยไหมชอบไหมคะ ค่ะ แล้วก็ออกรถกับทางเต็นท์สมพงษ์ ไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะออกรถยนต์มือสองนะคะ ติดต่อมาได้ที่เต็นท์สมพงษ์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ